ครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่าน แล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของหัวร้านนะครับ อ่าวันนี้นะครับก็จะเป็นวันเสาร์นั่นเอง ซึ่งบุรีรัมย์นะก็จะมีการจัดงานแข่งรถจักรยานยนต์แข่งมอเตอร์ไซค์นั่นแหละ Big Bike MotoGP นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูสต็อกกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะหยุดงานในวันพรุ่งนี้นะ ใครจะดูรุ่นไหนก็สั่งไว้เลย คอมเมนต์สั่งไว้นะครับ คันที่จอดอยู่คันแรกนะครับ คันนี้บอกเลยว่าโปรอ่าโปรดีมากนะครับ จ่ายศูนย์บาทนะครับ แล้วก็ผ่อนเดือนละ เก้าพัน กับประมาณสัก เก้าพันแปดร้อย นะครับ แปดสิบสี่ งวด คือลูกค้าไม่ต้องจ่ายเลย เอารถไปผ่อนต่อได้เลยนะครับ เป็นตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสาม ก็คือปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง โฉมของเขานะครับ เอส ดี เอ สีขาวไซบีเรียนนะครับ ก็มีลูกค้ารับรถไปแล้วนะ เออ แล้วก็อีกคันนึงนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว X Series นะครับ คันนี้นะครับ นานๆทีจะเห็นนะสำหรับสีดำ ปกติเราจะเห็นสีเทา สีขาว ถูกไหมครับ แล้วก็สีดำนี้นานๆที แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาท ถ้าใครดูอยากอยากดูคันนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเจ้าตัว X Series เนี่ย เขายังไม่มีโฉม สองพันยี่สิบสี่ มาแต่อย่างใดนะครับ ยังเป็นโฉมปัจจุบันอยู่ เพราะฉะนั้นใครออกไปก็ อ่ะ โอเค ก็ได้โปรโมชั่นดีด้วยช่วงนี้นะครับ แล้วเจ้าคันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ เจ็ดแสนสามหมื่น บาทนะครับ สีดำสำหรับเจ้าคันนี้ รุ่นเดิมนะครับ โฉม สองพันยี่สิบสาม ลูกค้ายังได้เจ้าตัวสติกเกอร์ที่เป็น ดี ดี ไอ ตรงนี้อยู่นะ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยหายไปละ แล้วก็อีกคันไหนบ้างนะครับ คันนี้นะครับ เจ็ดแสน เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไหม เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ นะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉม สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง ก็ไฟหน้าเข้มมาก ดุมาก กระจังหน้ายังมีเขี้ยวสั้นๆอยู่นะครับ ล้อแม็กซ์นะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กซ์ขนาด สิบหก นิ้ว ซึ่งถ้าจับไม่ผิดนะ เจ้าตัวแม็กปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย มันจะเอียงๆนิดหนึ่งไหม เออ เดี๋ยวไปดู เคยถ่ายให้ดูแต่ว่าลืมนะครับ อีกคันหนึ่งรุ่นนี้นะครับ ก็ถือว่าโปรโมชั่นดีจริงๆนะครับ ใช้เงินออกรถนี่ก็ประมาณสัก หกพันเก้าร้อย นะครับ ผ่อนกันเดือนประมาณสัก หมื่นหนึ่งพัน ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัว Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า เกรด เอส ดี เอ โอ้ ใช้เงินแค่ หกพันเก้าร้อย เองนะครับ ได้ สี่ ประตูเก๋ๆแบบนี้ไปขับ ซึ่งราคาเงินสดของเขาเนี่ย เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาท อ่ะ คันต่อไปนะครับ คันต่อไปก็เหมือนกับคันแรกที่เรารีวิวไปนั่นแหละนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เกรด เอส ดี เอ อ่ะ อีกหนึ่งคันนะครับ นี่บอกเลยนะครับ หลายๆที่หลายๆท่านรอคอยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ ที่หลายๆท่านบอกว่า เฮ้ย ไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ ก็จะได้เห็นกันวันนี้แหละทุกคน ล้อ แม็กซ์ ยังเป็นนะครับ โฉมเดิมของปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง แล้วเขาจะมีเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับเจ้าตัวเกรด แอล ดี เอ คันนี้เพิ่งลงเป็นเกียร์อัตโนมัติด้วยนะครับทุกคน ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยถามหาเลยแหละ อ่า ราคา ราคาแปด ราคาจะอยู่ เก้าแสน นะ ถ้าจำไม่ผิด เก้าแสน เลยแหละ เก้าแสนเจ็ดพัน ถ้าเป็นสีขาวมุกนะครับ อ่า ถ้าใครอยากดูก็แจ้งมา เอ่อ อะไรเนาะ คันนี้เป็นโฉม สองพันยี่สิบสาม นะครับ เพราะว่าสังเกตดูตรงนู้นขออนุญาตชี้ เขายังมีเจ้าตัวสติกเกอร์ ดี ดี ไอ อยู่นั่นเอง อาจจะอยู่ เจ็ดแสน อ่า คันนี้ถ้าเป็น เจ็ดแปดเก้า เนาะ ก็บวกอีก บวกอีก เจ็ดพัน นะครับ บวกอีก เจ็ดพัน แอล ดี เอ นะครับ เจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด แอล ดี เอ คันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติ หรือว่าเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ซึ่งลูกค้าท่านใดอยากได้ตัวยกสูงที่ราคาไม่แพงนะครับ เจ้าตัว แอล ดี เอ ที่เป็นแคปยกสูงเนี่ยของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยยังมีให้เลือกอยู่นะ เพราะฉะนั้นอย่าช้านะครับ ช้าหมด เออ ซึ่งการที่เราเลือกรถของปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยคือมันยังใหม่ มันยังสดอยู่นะครับ ถึงจะไม่ล่าสุดก็เถอะ แต่ว่าหน้าตาเขาก็ยังดูสดอยู่ ยังดูใหม่อยู่ใช่ไหม เออ เพราะว่าถ้าเราจะไป รถมือสองก็ดีแหละ ถ้าเราตาถึงนะครับ ก็ประหยัดไปได้เยอะนะ แต่ว่าถ้าตัวนี้เราไม่ต้องมาวัดดวง เพราะว่ามันเป็นรถใหม่ทั้งหมดเลย เป็น แอล ดี เอ เช่นเดียวกันนะครับทุกคน ตัวนี้เป็นโฉม สองพันยี่สิบสาม ใน เจ็ดแสนสามหมื่น บาท แล้วก็ที่มาด้านหลังสุดเจ้าตัว X Series สี่ ประตูนะครับ ตัวนี้นะครับ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติจะอยู่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โฉมนะครับ โฉมหน้าก็ยังเป็นของปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง ชุดสเกิร์ตนะครับ ก็ยังเหมือนเดิม สองพันยี่สิบสี่ ยังไม่ได้มีข่าวว่าจะมาเลยนะครับ ไม่แน่ใจ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับทุกคน ก็เพราะว่าราคาสีเทาสีดำมัน เก้าห้าเจ็ด เนาะ สีขาวมันก็จะเป็น เก้าหกเจ็ด นั่นเอง ประหยัดน้ำมันไหม สิบห้าจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร โอ้ คันนี้มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นของ อ่า คุณวาสนาปัตไตนะครับ ที่เราจะไปส่งออกเป็นชื่อคุณแม่นะครับ คุณแม่นี่ขอโทษที น่าจะเป็นของคุณแม่อำนวย อำนวยปัตไตนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปส่งวันที่ เก้า ที่สกลนคร เออ นี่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  มีเจ้าของแล้ว แล้วก็เหลือไม่กี่คันเองนะ สำหรับเจ้าตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะครับ V-Cross M หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท เพราะว่าตัวโมเดล ยี่สิบสี่ เนี่ย โอ้ ปรับขึ้นอีก สี่หมื่น ปฏิโท โอ้ อีกคันหนึ่งนะครับ มีการปิดลงปิดล้อมาด้วย คันนี้เป็นตัวเกรด M ของปี สองพันยี่สิบสี่ แน่นอนนะครับ หนึ่งแหละ เขามีตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ไม่ใช่ แซด พี นะครับ ขออนุญาตชี้ แล้วก็ปิดล้อแม็ก ขนาดนี้ก็ยังปิดอีก เออ <laughs> อ่ะตัวเกรด M โอ้ราคาเดี๋ยวเท่าไหร่นะหนึ่งล้าน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นให้ไม่แม่นราคาขอโทษทีปรับราคาใหม่นะครับก็กระจังหน้าใหม่แหละตะแกรงรังผึ้งใหม่ใครอยากดูเกรด M นะครับสีบรอนซ์เงินก็บอกมานะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงให้นะครับแล้วก็คันนี้ก็จะเป็นตัว แอล ดี เอ นะครับสองพันยี่สิบสามนั่นเอง เกรด S นะครับต้องใช้คำว่าเกรด S เฉยๆนะเพราะว่าเขาไม่มีคำว่า เอส ดี เอ แล้วนะครับก็เป็น S เฉยๆเลยนั่นแหละก็ไฟหน้าเดิมไฟท้ายเดิม เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเพราะว่า ดี ดี ไอ นี้หายไปละ ตัว S สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ยังคงเป็นล้อกระทะอยู่ เป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา เป็นเกียร์ธรรมดานะครับถ้าเป็นตัวเกรด S เนี่ยจากเดิมเจ็ดอ่า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด สี่ สอง ก็ต้องบวกอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับเพราะว่าราคาเขาจะปรับขึ้นอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน ตัว เจ็ดสี่สอง ไอตัว S สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ไฟหน้านะครับเขาก็จะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าใหม่กับไฟไฟหน้าใหม่นะครับเป็นไฟหน้า multi-reflector เหมือนเดิมแหละแต่ว่ารูปทรงก็เปลี่ยนใหม่นะครับรวมถึงกระจังหน้าด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูกัน และอีกคันนี้นะครับก็เดิมๆกันมาเลยนะครับก็จะเป็นเจ้าตัว มิว เอ็กซ์ Phantom มีให้เลือกทั้ง หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ สามจุดศูนย์ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบแบบไหนเนาะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้วันเสาร์ก็เดี๋ยวตอนบ่ายจะเริ่มมาทยอยถ่ายไว้ให้แล้วถึงรถคันไหนจะถูกย้ายไปที่ต่างสาขาก็จะมาถ่ายให้ดีไม่ดีวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็จะมาถ่ายให้อีกนะเออ อ่ะก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับหัวร้านใหม่คลิปหน้านะครับ